เช้ามาเจ้ามีสุขเนี่ยนะะลงไปแช่น้ําอยู่สองคนพอเห็นปั๊บเนี่ยรีบขึ้นมาสะบัดเลยทุกคนดีใจเนีฮะเนี่ยฮะที่ออดิสิตาไลทุกคนตื่นเช้ามารีบมาเลยเนี่ยฮะนอนแช่นั่งแช่อยู่สองคนสองตัว เนี่ยเดี๋ยวก็ตกลงไปหรอกลูกรันนึกว่ายังไม่ตื่นนะตื่นมาเอาเห็นสองตัวอยู่ชอบแช่น้ำแต่เช้าเลยนะทุกคนว่าไงลูกนี่คุณแม่เหรอฮะชื่ออะไรลูกชื่อเย็นเย็นเนี่ยเยนมีสุกตกลงเย็นกับมีสุกตกลงตัวใหญ่เท่ากันเลยอนะ เย็นกับมีสุขตกลงเย็นนี่คือชอบเล่นเหรอลูกเดี๋ยวไปถ่ายสระน้ำก่อนนะครับไอถ่ายสะน้ำกับทุกคนถ่ายสระน้ำก่อน อลงไปแล้วว่น้ำเดินรถไปถ่ายดอกจำปีดีกว่าเพราะว่าจำปาที่นี่ดกมากรูปดกมากต้องไปถ่ายเก็บเอาไว้ซูมเอาไว้เห็นชัดๆนะฮะนี่ดอกกระเจียวใช่ไหมฮะช่วงนี้ดอกกระเจียวหน้าฝนกำลังบานที่ชัยภูมิทุกคนให้เขาเล่นน้ำไปก่อนที่เหลือยังไม่ลงมาจากข้างบนถ้าลงมาเดี๋ยวเขาก็จะลงมาทุกคนอีกสักพักนึง อันนี้ดอกอะไรเอ่ยเนี่ยบริเวณกว้างขวางนะฮะต้นชมผู้ออกดอกออกลูกกันนะฮะดกดําขาวดกดําดกแดงสิเนาะอันนี้ฮะสวยงามน,นี่ฮะนี่เขาก็วิ่งตามมาว่าลูกลูกอะไรครับเย็นปอนมีปอนน,ปอน,นะฮะ ปลา,าแม่ปลา,าแลี่มีสุกนีฮะรต้นจำปาต้นนู้นจะดกมากเลยนะครับทุกคนรูปมัเข,ขาใช้สองกล้องถ่ายอีกล้องหนึ่งซูมไม่ได้ กล้องนี้สูมไม่ได้ทุกคน๋จะ,จะถ่ายก,กล้องหนึ่งเพิ่งว่างจากกล้องนานถ่ายเพิ่งเสร็จอันนี้ฮะสวยมากทุกคนีอฮะ ปอนนะฮะคนนี้ปอนนีมีสุกมีสุกพอจะขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะจะตกฝั่งนี้ทุกคนตอนเย็นเย็นน่ารักมากทุกตัวเลยน่าหักหน้าอินดูว่าไงปอนเย็นอยู่ไหนมีสุกมีตัง ตามกันใหญ่เลยเมื่อกี้สี่ตัวสองตัวอยู่ในแช่ในบ่อก,ก่อนเลยแล้วไปไปปลุกที่หน้าห้องเลยนะมีปลูกที่หน้าห้องด้วยนี่ฮะความสุขโชคดีของหมาพวกนี้แล้วเกินได้มาอยู่ดูสิตาไล่นะลกูกหมามีบุญนะเนี่ยมีตังคนไหนชื่อมีตังมีตังมีบุญ ะฮะแลวมีสุกมีไหมนีหาะที่พักแปดตัวตมีตังมีสุกเหงเ่อเอนเยนถุงทองเนี่ยเขาก็วิ่งของเขา,ขา,ขา,ขาไปเราอยู่ที่อาดุลเบิร์กฟ้านะฮะหลังที่หนึ่งทุกคน รถมาเดี๋ยวเราต้องเช็คเอาล่ะทุกคนนี่ฮะเราอยู่ในห้องเขาจะมาข้างหน้าเนี่ยเขาจะมาส่งม่าไงลูกว่าไงลูกว่าไงลูกข้กางในสะดวกสบายห้องนอนนอนสบายมากทุกคนครับนี่ฮะ ให้เขาไปเล่นของเขานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ดุสิตาลายทุกคน